ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามชมช่องครัวรินฟินเวอร์นะครับก็วันนี้ผมมีเมนูมาแนะนำนะครับก็วันนี้ผมจะทำเมนูไอติมปีโป้นะครับสายรุ้งนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับก็หลักๆนะครับวัตถุดิบนะครับก็จะมีปีโป้นะครับก็วันนี้ผมใช้ประมาณหนึ่งถุงนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปแกะกันนะครับแล้วก็ตามด้วยนมนะครับ นมวันนี้ผมใช้นมสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็นมแคนตาลูปนะครับก็ถ้าเพื่อนๆจะทานรสชาติไหนก็ซื้อนมได้ตามที่เราชอบเลยนะครับแล้วก็จะมีแบบพิมพ์นะครับแบบซิลิโคนนะครับ แบบพิมพ์ก็จะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะปีโป้ของเราก่อนเลยนะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากที่ผมแกะปีโป้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาตัดเขาให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับผมก็จะใช้แบบกรรไกรนะครับของเรานะครับตัดลงไปเลยนะครับ ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยครับตัดให้เขาแหลกๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะนำเขาไปเทใส่แม่พิมพ์ของเรานะครับ ตัดไปเลยนะครับ แล้วผมจะตัดก่อนนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับหลังจากที่ผมตัดปีโป้จนแหลกประมาณนี้แล้วนะครับเราก็จะมาตักใส่แม่พิมพ์ของเรานะครับ เราก็จะตักใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย ตักใส่ลงไปเลยครับประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ก็ทุกคนครับหลังจากที่ผมนำปีโป้ที่ผมหั่นซอยไว้แล้วนะครับใส่ลงไปในแม่พิมพ์แล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาใส่นมนะครับผมก็จะใส่นมสตรอเบอรี่นะครับลงไปเลยนะครับ เรายังไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เราใส่ไปประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากที่ผมเทนมลงไปแล้วนะครับผมก็จะเอานำไม้ไอติมนะครับ เราก็จะมาแทงแทงให้นมของเราลงไปให้ทั่วถึงก้นซิลิโคนแม่พิมพ์ของเรานะครับ เราก็จะแทงแทงลงไปทุกอันเลยนะครับ ทำประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะให้นมของเราเนี่ยนะครับลงไปจนถึง โคน จนถึงก้นของแม่พิมพ์ของเราเลยเวลาเราแกะออกมาก็จะได้ดูสวยนะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากที่ผมคนเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นผมก็จะมาเติมนมลงไปอีกนะครับใส่จนเกือบเต็มเลยนะครับ ใส่เพิ่มลงไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับใส่จนเกือบเต็มเลยนะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากที่ผมเทนมใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะมาปิดฝาเลยครับ ปิดเลย นะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่ ไม้นะครับไม้ติมนะครับลงไปเลยนะครับ แทงลงไปเลยนะครับ ก็จะเราก็จะเหลือไว้ ประมาณหนึ่งข้อนิ้วมือนะครับ ประมาณนี้นะครับ แทงลงไปเลยครับ ก็ทุกคนครับก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะนำเขาไปแช่ในช่องฟิตนะครับประมาณหนึ่งคืนนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากแช่ช่องฟิตแล้วจะเป็นยังไงนะครับไอติมปีโป้ของเรานะครับ ก็ทุกคนครับผมก็นำไอติมที่เราแช่ไว้ประมาณหนึ่งคืนนะครับออกมาแล้วนะครับก็รูปร่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ดึงๆนะครับให้เขาแยกออกจากกันก่อนนะครับ มานี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ดึงออกมาเลยนะครับ ก็อาจจะแน่นๆสักหน่อยนึงนะครับ เราต้องขยับขยับหน่อยครับ ก็ทุกคนครับผมก็ดึงออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคน ไอติมปีโป้ของเรานะครับ แบบสายรุ้งของเรานะครับก็จะได้ประมาณนี้เอาไว้ทานนะครับก็เดี๋ยวผมจะจัดใส่จานก่อนนะครับ ก็ทุกคนครับผมก็จัดใส่จานเสร็จแล้วนะครับก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับไอติมปีโป้ของเรานะครับเอาไว้ทาน แก้ร้อนนะครับช่วง อากาศแบบนี้นะครับช่วงกลางวันก็จะอากาศร้อนนะครับผมก็มีเมนูนี้มาแนะนำนะครับไอติมปีโป้นะครับสายรุ้งสูตรครัวรินฟินเวอร์นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็ลองทำตามกันนะครับเมนูนี้นะครับก็รับรองว่าเอาไว้ทานแก้ร้อนได้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปทานก่อนนะครับแล้วไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ